สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาไปลง Hell Raid นะครับผมก็ Hell Raid เนี่ยจะเป็น raid ที่เมื่อเราลงแล้วเนี่ยจะได้เป็นลูกธนูนะผมก็เอาไว้ทำตัวนี้นะที่พี่นึกออกนะพี่ไม่รู้ว่ามีตรงไหนบ้างนะเนี่ยครับลงแล้วก็จะได้ตัวนี้ครับเหมือนว่ามีโอกาสได้2อันด้วยนะเล่นชนะ1เกมเนี่ยมีโอกาสได้2อันด้วยนะครับก็พอดีพี่จะทำพี่ก็เลยไปจัดมานะโอเคทีนี้เนี่ยตัวที่เราเอาไปก็จะเป็นแค่ทันจิโร่นะครับใส่ orb ไฟนะเป็นตัว damage เรานะตัวเดียวเลยนะครับผมก็เวล175แล้วก็ต้องมีหนวดดำด้วยนะครับหรือว่าเป็นคาตาคุริก็ได้ถ้าเป็นหนวดดำเนี่ยไม่จำเป็นต้อง175นะครับใส่ orb หนวดดำเนาะแล้วก็เป็นตัวนี่ครับ Speed Wagon เวล175ใส่ orb ลดเงิน 15% นะครับแล้วก็ไอจังเนี่ยถ้าไม่ถึง175เนี่ยขอ120ขึ้นไปนะครับใส่ orb ลุงเนาะก็ damage หลักก็จะเป็นแค่ทันจิโร่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน raid เลยนะครับผมว่าพี่เล่นยังไงเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นรายละเอียดแต่ละ wave ไว้ให้ด้วยนะครับก็ตอนนี้พี่อยู่หน้า Adventure เนาะก็เข้ามาตรงนี้เลยเอาติดติดติด เมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมก็เลือกเป็น Hell Raid อยู่ไหนนี้นะครับผม raid Hell นี่นะครับ โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้เราก็อยู่กันใน raid Hell นะครับก็มันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับก็ระวังตกด้วยนะเวลาตกแล้วมันขึ้นยากให้เรามาเล่นด้านหลังนะครับเลือกเป็น normal นะแล้วก็วาง Speed Wagon ก่อนเลยนะครับแล้วก็พี่ขออนุญาตเปิดเสียงหน่อยนะตอนนี้เกมมัน bug เนาะ โอเคในช่วงแรกนะครับก่อนขึ้น wave 4เอ้ยก่อนขึ้น wave 3นะครับเนี่ยเราต้องอยู่อัปเกรดที่4นะ ก็ฟาร์มเงินกันไปนะครับ มา แล้วก็ wave 3ปิด skip wave เนาะ ฟาร์มเงินนะครับ ที่เราจะพลาดก็เป็น Speed Wagon ช่วงแรกแหละที่เรา ไม่สามารถอัพถึงอัปเกรด4กันได้อะก็จะพลาดตรงเนี้ยต้องคลิกรัวๆนะครับต้องคลิกรัวๆระวังตกรูตรงนี้นะเนี่ยรูตรงเนี้ยพี่เคยตก <laughs> ก็อัพไปเลยรอที่ชอบคลิกรัวๆพี่พลาดนะเมื่อก่อนพี่พลาดบ่อยนะ มันจะเป็นจังหวะเด้งต่อเนื่องกันนะครับแล้วทีนี้ก่อนขึ้น3อะครับมันจะอัพได้อีกทีหนึ่งเนาะ พอ3แล้วปรับเป็นคูณ1ไว้นะแล้วก็ปิด skip wave ครับ วางทันจิโร่ประมาณตรงนี้ โอเคแล้วก็ปรับเป็นคูณ3ได้แล้วก็เอาเงินไปลง speed นะครับ speed เนี่ยเราต้องอยู่ประมาณอัปเกรด8นะครับ speed อยู่อัปเกรด8ใช้ทันจิโร่นี่แหละฟาร์มตัวเดียวเลย ก็ระวัง wave clone นะ wave clone นี่บางทีมีแอบหลุดนะ wave clone เนี่ย wave clone ตัวร้ายนะ wave clone ตัวร้าย โอเค มันจะมี wave clone 2ชุดนะได้เงินเยอะจาก wave clone นี่แหละ เผาหมดอะเผาแหลกหมดอะ มันแพ้ธาตุไง มันแพ้ไง nature อะ โคเอ้ยไม่ใช่สายฟ้ามันแพ้ไง ทีนี้ก็เตรียมวางไอตรงนี้ครับ ก่อนขึ้น wave 4เนี่ยเราจะอัพไอได้อีก1ครั้งนะ speed เราอยู่8แล้วนะครับ แล้วก็ start buff เลยนะครับ wave นี้ก็ ลง speed ไปถึงขั้นที่10นะครับแล้วก็ ตัวไอจังเนี่ยอยู่ขั้นที่4แล้วแล้วก็เปิด skip wave กด yes ไปเลยครับ wave 5ให้เราวางทันจิโร่ตรงนี้1ตัวนะครับ แล้วก็ speed เนี่ยขั้น12แล้วก็ลงไอจังนะครับ ไอจังได้ขั้น6แล้วนะโอเคต่อไป wave ที่6เนี่ยไอจังอยู่ขั้นที่7นะครับ speed เนี่ยอยู่ขั้นที่14ต่อไป wave 7นะครับทันจิโร่ตัวนี้นะเตรียมอัพไปถึงขั้นที่5นะครับทันจิโร่ตัวนี้ แล้วก็ลง speed ขั้น15นะ โอเค พอ wave 8เนี่ยทันจิโร่ตัวนี้จะตีแอร์ได้แล้วที่ wave 8เพราะแอร์มันเดินแล้วนะครับนี่ wave 8ตีแอร์แล้วก็ลง speed ขั้น16นะครับ แล้วก็มาลงไอ1ทีไปถึงขั้นที่8 wave 9ก็จะเป็น wave ฟาร์มเงินนะลง speed ถึงขั้น17นะครับ แล้วก็ลงไอไปเลยถึงขั้นที่10ทีนี้ก็รอ wave 10เนาะ wave 10เนี่ยลง speed ถึงขั้น18ครับ แค่นี้แล้วก็รอ wave 11จะเป็น wave สุดท้ายที่เราจะฟาร์มเงินนะครับ wave 11 wave 11เนี่ยจะลง speed กับลงหนวดดำนะ11แล้วลง2ทีนะครับแล้วก็วางหนวดดำตรงนี้ กับข้างทันจิโร่1ตัว โอเค ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยพอ wave 12ถึง15นะครับเราจะวางทันจิโร่ตรงนี้6ตัว6ตัวนะครับแล้วก็อัพไปถึงขั้นตีแอร์ให้หมดเลย เนี่ย ขั้น 27,000 ให้หมดเลยนะครับ ทีนี้เงินมันจะเหลือพอสมควรเลยนะครับก็ลงตัวหนึ่งนะลงตัวนี้เป็นขั้น 300,000 นะครับเนี่ยลงไป1ทีนะครับ ขั้นนี้เลย 300,000 ไอตัวด้านหน้านี่ก็ลงถึง 27,000 ด้วย ประมาณนี้ประมาณนี้เลยน่าจะผ่านแล้วนะครับ แล้วทีนี้เงินเหลือเราก็มาลงหนวดดำแม็กไปเลย โอเค น่าจะจบแล้ว เลือดเท่าไหร่190 ล้าน โดนเผาตายห่าหมดอะวัยรุ่น โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ไปลองเล่นกันดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะผม เป็นกำลังใจให้กันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยล่ะ ไปกันแล้ว โห ไม่เห็นอีกแล้วอ่ะ ไม่เห็นแอโร่เลย ไม่เห็นเลยว่าธนูอะไรก็ไม่เห็นอ่ะ แล้วจะทำหน้าปกยังไงฮัลโหล295 วิ จัดว่าเด็ดนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย